ครับสวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลง แต่ตรงนี้อยู่จังหวัดนครนายก พื้นที่ที่ต้องการที่จะขายอยู่ด้านหน้าธาราตรงนี้ เนื้อที่ 13 ไร่ 46 ตารางวา อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับแปลงนี้ นี่แนวเขตนะครับจากหลักสีแดงตรงนี้นะครับมีหมุดอยู่ พื้นที่ยังไม่ ได้ clearing นะครับต้อง เอาแมคโครมา clearing แต่ว่า สภาพ พื้นกับ สภาพที่ดินกับถนนตรงนี้ต่ำประมาณ 30 เซนนะครับ ทางไปค่ายลูกเสือไพรพนา ถ้าจากตรงนี้ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับประมาณ 19 กิโลเมตร ประมาณ 19 กิโลเมตร ภายในแปลงก็จะมีพวก ต้นไม้ นานาพันธุ์เลยนะครับ ตรงนี้ ครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวน ผลไม้ มีเพื่อนบ้านนะครับไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมแปลงนี้ 13 ไร่ 46 ตารางวา หน้ากว้างนะฮะ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชล จากฟิวเจอร์พาร์คมาระยะทางประมาณ 90 กิโลเมตร ครับเป็นสวน มะม่วงนะครับที่ เจ้าของที่ฝั่งตรงข้ามเขาปลูกไว้ ถนนกว้างประมาณ 6 เมตร ถนนลาดยางเดินทางเข้าออกสะดวก นะครับแนวเขตมาจนถึงบริเวณนี้เลย หลักสีแดง นะฮะ หน้ากว้างเดี๋ยวธารา วัดให้กับ ท่านใดที่สนใจนะฮะประมาณ100 กว่าเมตรน่าจะได้นะด้วยระยะสายตานะครับ บรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ นะครับมองไปเห็นภูเขา ตรงนี้นะครับห่างจากตัวเมืองนครนายกประมาณ10 กิโลเมตร เข้าไปในเมืองไปช้อปปิ้งห้างนะครับ ก็ประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้น ติดต่อราชการก็จากตรงนี้ ไปตัวเมืองก็10 กิโลเมตรแต่ตรงนี้อยู่อำเภอปากพลีนะฮะ อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะพัฒนาเป็นที่พักอาศัยนะครับเป็นศูนย์ ตามที่ท่านต้องการนะฮะ เหมาะเลยนะครับท่ามกลางธรรมชาติตรงนี้ ค่อนข้างจะรกทีเดียวนะครับดูพื้นที่ด้านใน ไม่ทั่วถึงแน่นอนเดี๋ยวธารา พาไปชมภาพมุมสูง นะครับเป็นเส้นทางนักปั่นก็ได้นะครับตรงนี้ ปั่นขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชล ประมาณ19 กิโลเมตร ครับไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำมีหมดเลย มาสามารถมาเคลียร์ลิงแล้วก็พัฒนาต่อได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขาย เนื้อที่ 13 ไร่ 46 ตารางวา อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ราคาไร่ละ 700,000 บาทนะฮะราคาไร่ละ 700,000 บาท ตรงนี้แปลงนี้สนใจติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 ธาราสังหาปราจีนยินดีที่จะพาทุกท่านเข้าชมพื้นที่จริงนะครับแปลงนี้ ครับสำหรับวันนี้ ธาราสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามากมายมาสนับสนุนอุดหนุนกิจการของท่านนะครับทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศนะครับธาราสังหาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ ทำงานนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับวันนี้นั้นธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ